ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ เรื่องเล่าแล้วหลอน พอดแคสต์เรื่องหลอนๆสำหรับทุกคน ที่จะพาคุณดำดิ่งไปกับเรื่องราวสยองขวัญที่น่าติดตาม เชิญรับฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาเข้าไปในบรรยากาศที่ต้องบอกว่าเอ่อทั้งอึดอัดแล้วก็น่าขนลุกหน่อยๆนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ซอยวัดเกาะ มีบ้านร้างเก่าๆหลังสุดท้ายอยู่ริมคลองเลย กลิ่นนี่แบบ อืม อับอับจากคลองแล้วก็มีกลิ่นเหม็นเน่าแปลกๆแรงมาก ลอยออกมาจากบ้านหลังนั้น
ค่ะ เป็นกลิ่นที่เอ่อไม่ธรรมดาจนชาวบ้านแถวนั้นทนไม่ไหว ต้องแจ้งความกันเลยทีเดียว
ใช่ครับ นั่นแหละจุดเริ่มต้นเรื่องเลย สารวัตรทารินกับจ่าชม ก็เลยต้องเข้ามาดูตามคำร้องเรียนนี่แหละครับ
ซึ่งพอเข้ามาจริง ๆ สารวัตรทารินก็คงรู้สึกได้ทันทีนะคะว่า กลิ่นนี้มันเอ่อมันไม่ใช่กลิ่นซากหมาซากแมวตายธรรมดา มันเข้มข้นมันติดจมูกแบบประหลาดประหลาด
ประกอบกับข้อมูลจากชาวบ้านด้วยครับ ที่เล่าเรื่องป้านวลเจ้าของบ้าน
อืม ใช่ค่ะ หญิงชราที่อยู่คนเดียว ไม่ค่อยยุ่งกับใครเลย เก็บตัวเงียบ
มันก็ยิ่งน่าสงสัยเข้าไปใหญ่ แต่ที่พีคสุดๆเลยคือคำบอกเล่าของช่างประปาที่ชื่อไอ้เมฆเนี่ยแหละครับ
ๆ อ๋อ ที่เขาเคยเข้าไปซ่อมท่อในบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาเล่าว่าเคยได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากใต้พื้นบ้าน
เสียงแบบไหนคะ
เป็นเสียงเหมือนคนครวญครางเบาๆครับ แบบทรมาน เหมือนคนร้องไห้ แต่เขาแน่ใจว่าไม่ใช่เสียงป้านวลแน่ๆ
โห แค่ฟังก็น่ากลัวแล้วนะคะ
ยังไม่หมดครับ เขายังเล่าว่าเห็นแวบๆ เหมือนมีโครงไม้แปลกๆ คล้ายๆ หุ่นตั้งอยู่ในบ้านด้วย หลังจากนั้นเขาก็ไม่กล้าเข้าใกล้อีกเลย
จุดนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะมันทำให้เป้าหมายแรกของสารวัตรทารินเปลี่ยนไปเลย คือตอนแรกอาจจะแค่มาดูเรื่องกลิ่น แต่พอได้ฟังเรื่องเสียงครวญ เรื่องโครงไม้แปลกๆ มันกลายเป็นว่า เออ ต้องหาให้ได้ว่าใครกันแน่ที่กำลังทรมานอยู่ข้างใน หรือมีอะไรถูกซ่อนไว้ในบ้านหลังนั้นกันแน่
ครับ ไม่ใช่แค่ตามหาฆาตกร แต่เหมือนตามหาเหยื่อที่อาจจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันซับซ้อนกว่าคดีทั่วไป
เอาล่ะครับ ทีนี้เรื่องมันก็เดินหน้า วันที่ หก มีนาคม ทารินกับจ่าชมตัดสินใจว่าต้องเข้าไปดูข้างในให้ได้ ก็เลยเลือกเข้าทางหลังบ้านทางห้องครัว พอก้าวเข้าไปเท่านั้นแหละครับ
เจออะไรคะ
เจอป้านวลนั่งอยู่เงียบๆในมุมมืดๆของบ้าน สภาพบ้านนี่คือฝุ่นคราบไปหมด แล้วกลิ่นเหม็นที่ว่าเนี่ย โอ้โห แรงกว่าเดิมอีกครับ
แล้วป้านวลมายังไงบ้างคะ
ปฏิกิริยาแรกคือไล่เลยครับ พูดเสียงแหบๆ ดวงตาดูแบบเลื่อนลอย บอกว่าที่นี่มีแต่คนรักของฉันอยู่
คนรักของฉัน หมายถึงใครกันนะ
นั่นสิครับ แต่ที่น่าขนลุกกว่านั้นคือ
คะ
ทันทีที่ป้านวลพูดจบประโยคนั้นนะครับ จู่ๆก็มีเสียงดังมาจากด้านในห้องครัวอีกที
เสียงอะไรคะ
เสียงเหมือนคนเอาอะไรแข็งๆมาขูดประตูไม้ดังแควกแควกแบบรัวๆแรงๆเลยครับ
โห แล้วป้านวลทำไงคะ ตกใจไหม
ไม่เลยครับ ป้านวลกลับพูดเรียบๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น บอกว่า อ๋อ พวกเขาแค่อยากทักทาย
ทักทาย
ครับ แล้วเขาพูดต่ออีกว่า พวกเขาถูกขังไว้ข้างในนานแล้ว
ขัง ขังใครไว้ แล้วทำไมต้องขัง โอ้โห คำพูดนี้มันชวนคิดไปไกลเลยนะคะ
ใช่ครับ มันหลอนมาก แล้วยังมีอีกเรื่องครับ ตอนนั้นป้านวลแกกอดตุ๊กตาผ้าเก่าๆตัวหนึ่งไว้แน่นเลย
ตุ๊กตา
ครับ ตุ๊กตาเก่าๆปอนๆ จู่ๆเหมือนมันสั่นนิดๆในอ้อมแขนป้านวล แล้วลูกกระดุมสีแดงสดที่เป็นตาตุ๊กตาเหมือน เหมือนมันกระพริบได้ครับ
ฮะ จริงเหรอคะ กระพริบได้เลยเหรอ
ครับ แล้วตุ๊กตาก็ตกลงพื้น หันหน้าเอาดวงตากระดุมแดงๆนั่น จ้องมาที่สารวัตรธารินพอดีเป๊ะ
ขนลุกเลยค่ะ มันเหนือธรรมชาติมากๆ
จังหวะนั้นสารวัตรธารินเริ่มคิดแล้วครับว่า ไอ้สิ่งที่อยู่ในบ้านเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม มันอาจจะไม่ได้ต้องการทำร้าย
แต่เหมือนพยายามจะบอกอะไรบางอย่าง
ครับ เหมือนพยายามจะสื่อสาร หรืออาจจะกำลังขอความช่วยเหลืออย่างสุดๆเลยก็ได้
ประเด็นเรื่องการสื่อสารนี้น่าสนใจนะคะ แทนที่จะมองว่าเป็นผีหลอกทั่วไป การที่แหล่งข้อมูลเล่าถึงเสียงขูด หรือตุ๊กตาที่ดูเหมือนมีปฏิกิริยาตอบสนองเนี่ย มันอาจจะตีความได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของการถูกกักขังจริง ๆ ก็ได้นะคะ เหมือนพยายามส่งเสียงออกมา ทั้งๆที่ไม่มีปาก หรือเป็นภาพสะท้อนความต้องการอิสรภาพจากสิ่งที่มองไม่เห็นในบ้าน
ความรู้สึกอึดอัด หรือความสงสัย ปนความกลัวเนี่ยมันคงติดอยู่ในใจสารวัตรธารินน่าดูนู่นนะครับ เพราะคืนนั้นกลับไปเขานอนไม่หลับเลย ก็เลยหยิบแฟ้มคดีเก่าๆ พวกคดีคนหายมาเปิดดูไปเรื่อยๆ จนเผลอหลับไปคาแฟ้มนั่นแหละครับ
แล้วก็ฝันไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ฝัน แต่เป็นฝันที่ชัดเจนมาก ชัดจนน่ากลัวแล้วก็น่าสะเทือนใจด้วยครับ
ฝันเห็นอะไรคะ
เขาฝันว่าตัวเองกลับไปที่บ้านป้านวลอีกครั้ง แต่คราวนี้เห็นคนแปลกหน้าหลายคนเลยครับ ทั้งผู้ชายผู้หญิงอยู่ในบ้านหลังนั้น
คนเหล่านั้นเป็นยังไงคะ
สภาพแต่ละคนดูอ่อนเพลีย สิ้นหวัง ถูกมัดด้วยเชือกป่านเก่าๆ นั่งอยู่ตามมุมมืดต่างๆของบ้าน แล้วป้านวลก็อยู่ในฝันด้วยนะครับ แต่ไม่ได้ทำร้ายใครเลยนะ กลับเดินไปพูดออดอ้อนกับคนพวกนั้น
ออดอ้อนว่าอะไรคะ
พูดประมาณว่า อยู่กับฉันนะ อย่าทิ้งฉันไป
อืม มันเหมือนเป็นการตอกย้ำแรงจูงใจบางอย่างนะคะ ไม่ใช่ความแค้น แต่เป็นความต้องการที่จะผูกมัดใครไว้กับตัว ไม่ยอมให้จากไปไหน
ครับ แต่ที่สำคัญมากๆในฝันคือมีผู้ชายคนหนึ่งในกลุ่มนั้น พยายามจะอ้าปากเหมือนจะร้องขอความช่วยเหลือจากสารวัตรธาริน
แล้วเขาร้องออกมาได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ ไม่มีเสียงออกมาเลย มีแต่เสียงครวญครางเบาๆ ที่ฟังดูทรมานมาก
เสียงเดียวกับที่
ๆ ใช่ครับ เสียงเดียวกับที่เอเม่เคยได้ยิน แล้วสารวัตรธารินก็ได้ยินแว่วๆตอนกลางวันนั่นแหละครับ
แล้วในฝันเกิดอะไรขึ้นต่อคะ
ภาพมันก็ตัดไปเลยครับ ไปอยู่ที่ห้องใต้หลังคาแทน
ห้องใต้หลังคา
ครับ ในฝันนั้นเขาเห็นโครงกระดูกเต็มไปหมดเลย เป็นสิบสิบโครง ถูกจัดวางไว้ในท่าทางต่างๆ
จัดท่าทาง เหมือน
เหมือนที่ไอ้เมฆเคยเห็นโครงไม้ประดับประหลาดนั่นแหละครับ แต่นี่คือโครงกระดูกคนจริงๆ แล้วที่น่าสยองกว่านั้นคือ โครงกระดูกพวกนั้นมีเหมือนน้ำตาไหลออกมาจากเบ้าตาที่ว่างเปล่า
น้ำตาจากโครงกระดูกโห
แล้วก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆแต่ชัดเจนมาก ดังมาจากรอบๆตัวว่า ช่วยด้วย ปลดปล่อยเรา
เสียงกระซิบขอความช่วยเหลือ
ครับ เสียงนั้นทำให้สารวัตรธารินสะดุ้งตื่นเลย เหงื่อท่วมตัว แต่ความรู้สึกมันชัดเจนมากว่า นี่ไม่ใช่แค่ฝันร้ายธรรมดา
แต่มันเหมือนเป็นสารจากวิญญาณเหล่านั้นโดยตรงเลยนะคะ ที่ต้องการให้คนพบและปลดปล่อยพวกเขา
ใช่เลยครับ ความฝันนี้มันเหมือนเป็นกุญแจดอกสำคัญที่ไขความลับบางอย่าง มันไม่ใช่แค่บอกใบ้ แต่เหมือนเปิดเผยภาพรวมทั้งหมดให้เห็น ทั้งสภาพคนที่ถูกขัง แรงจูงใจแปลกๆของป้านวล และก็ความทุกข์ของวิญญาณที่อยากเป็นอิสระ
มันยิ่งผลักดันให้สารวัตรธารินต้องกลับไปค้นหาความจริงให้ได้เลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ เช้าวันพฤหัสบดีต่อมา สารวัตรธารินไม่รอช้าเลย ขอหมายศาลเข้าค้นบ้านป้านวลทันที
แล้วป้านวลขัดขืนไหมคะคราวนี้
แปลกมากครับ คราวนี้ป้านวลกลับยอมเปิดประตูให้แต่โดยดีเลย ไม่ขัดขืน แถมยังพูดประโยคแปลกๆอีก
พูดว่าอะไรคะ
บอกว่า ฉันรู้ว่าพวกแกต้องกลับมา พวกเขาอยากให้แกเห็น
พวกเขาอยากให้เห็น หมายถึงวิญญาณในบ้านเหรอคะ
น่าจะอย่างนั้นนะครับ เหมือนมีพลังงานบางอย่างในบ้านเอง ที่ต้องการให้ความจริงถูกเปิดเผย แม้ว่าตัวป้านวลเองจะยังดูหวงแหนเข้าของในบ้านมากๆก็ตาม
แล้วพอเขาไปค้นเจออะไรบ้างคะ
เริ่มจากในครัวก่อนเลยครับ เจอหม้อดินใบใหญ่ๆ ใบหนึ่ง ข้างในมีเศษผ้าป่านเก่าๆ กับสิ่งที่ดูเหมือนเป็น เอ่อ เครื่องในสัตว์ที่แห้งแข็งไปแล้ว ต้มจนเปื่อย
เครื่องใน สดใหม่ไหมคะ หรือว่า
ไม่เลยครับ ดูเก่าเก็บเป็นสิบสิบปีได้ ไม่มีเนื้อเยื่อสดใหม่เลย ไม่ใช่หลักฐานการฆาตกรรมที่เพิ่งเกิดแน่
อืม แล้วเจออะไรอีกคะ
สิ่งที่จ่าชมเจอครับ อันนี้น่าสนใจมาก บนพื้นไม้ผุๆใกล้ๆเตา มีรอยขูดแปลกๆ เป็นรูปตัวเลขขูดซ้ำๆกันหลายรอยเลย
ตัวเลขเลขอะไรคะ
ตอนแรกก็ไม่รู้ครับ แต่พอจ่าชมลองไปหาปฏิทินเก่าๆในบ้านมาเทียบดูเท่านั้นแหละ
ค่ะ
ปรากฏว่าตัวเลขพวกนั้นมันตรงกับวันที่ผู้สูญหายแต่ละคนหายตัวไปเป๊ะๆเลยครับ
โห ไม่ใช่รอยขูดธรรมดา แต่เหมือนกันบันทึกวันที่คนหายไปงั้นหรอคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย มันชี้ว่านี่อาจจะไม่ใช่การฆ่า แต่เป็นการนับวันรอของคนที่ถูกขัง หรืออาจจะเป็นการบันทึกของป้านวลเองว่า แต่ละคนเข้ามาอยู่ในบ้านนี้เมื่อไหร่
น่าขนลุกไปอีกแบบนะคะ เหมือนการสะสม
ครับ แล้วในที่สุดทีมค้นหาก็เจอทางเข้าห้องใต้หลังคาจนได้
ซ่อนไว้ตรงไหนคะ
ซ่อนอยู่ใต้ที่นอนเก่าๆของป้านวลเลยครับ มีแผ่นไม้ปิดไว้ แล้วล็อกกุญแจสนิมขระไว้อีกชั้น
มิน่าล่ะถึงหาไม่เจอในตอนแรก แล้วปฏิกิริยาป้านวลเป็นยังไงคะตอนเจอทางเข้า
โอ้โห วินาทีที่ตำรวจจะงัดกุญแจป้านวลกรีดร้องออกมาสุดเสียงเลยครับ พุ่งเข้ามากอดขาก่อแขนสารวัตรธารินไว้แน่น น้ำตานี่ไหลพรากเลย
ร้องว่าอะไรคะ
ร้องห้ามเสียงหลงเลยครับ อย่า อย่าเข้าไป อย่าทำลายพวกเขา พวกเขาคือเพื่อนของฉัน อย่าเอาพวกเขาไปจากฉัน อย่าปล่อยพวกเขาไป
เพื่อนหมายถึงสิ่งที่อยู่ในนั้น คือเพื่อนของป้านวล
ครับ ปฏิกิริยาที่รุนแรงขนาดนี้ มันยิ่งยืนยันเลยว่าสิ่งที่อยู่ในห้องใต้หลังคานั่น ต้องสำคัญกับป้านวลมากๆ และน่าจะเป็นคำตอบของเรื่องทั้งหมด
แล้วพอเปิดเข้าไปเป็นยังไงบ้างคะ
วินาทีที่ประตูห้องใต้หลังคาเปิดออกนะครับ อย่างแรกเลยคือกลิ่นเหม็นเน่าที่สะสมอยู่ข้างใน มันพุ่งทะลักออกมาแรงกว่าข้างล่างหลายเท่าตัวเลยครับ
แค่กลิ่นก็คงแย่แล้วนะคะ
แต่สิ่งที่เห็นข้างใน มัน มันน่าตกตะลึงยิ่งกว่ากลิ่นนะครับ
เห็นอะไรคะ
มันเหมือน เอ่อ แหล่งข้อมูลเขาบรรยายเหมือนเป็นห้องแสดงศิลปะแห่งความเหงาเลยครับ
ห้องแสดงศิลปะ
ครับ คือโครงกระดูกมนุษย์เป็นสิบสิบโครงเลย ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบตามมุมต่างๆ เหมือนที่สารวัตรธารินฝันเห็นเป๊ะ
โครงกระดูกเป็นสิบ
ๆ ใช่ครับ แล้วแต่ละโครงเนี่ยถูกจับสวมเสื้อผ้าเก่าๆที่ป้านวลคงเอามาเย็บปะติดประต่อให้ มีเศษเนื้อเยื่อแห้งๆติดอยู่ตามกระดูกบ้าง แล้วก็มีการตกแต่งด้วยเชือกป่าน ลูกบัตรเล็กๆน้อยๆ
พระเจ้ามันไม่ใช่แค่การซ่อนศพธรรมดาแล้วนะคะ แต่มันเหมือนการจัดแสดงเหมือนงานศิลปะจริงๆ แต่วัตถุดิบคือโครงกระดูกมนุษย์
ใช่ครับ มันสยองแต่ก็แฝงความเศร้าแปลกๆ ที่น่าสะพรึงที่สุดคือรายละเอียดที่เห็นชัดเจนมาก
รายละเอียดอะไรคะ
อย่างแน่นหนาตามข้อต่อต่างๆตามลำตัว
มัดไว้ เหมือนกับที่ป้านวลพูดว่า พวกเขาถูกขังเลยสิคะ
ใช่เลยครับ มันตอบคำถามเรื่องเสียงครวญคราง เรื่องความฝันทุกอย่างเลย ตอนนั้นสารวัตรธารินถึงกับพึมพำออกมาเบาๆว่า พวกเขาถูกขังจริง
แล้วการจัดวางล่ะคะ มีอะไรพิเศษอีกไหม
ๆ มีครับ โครงกระดูกทุกร่างถูกจัดให้นั่งหรือยืนพิงกำแพง แต่ทั้งหมดหันหน้าไปทางเดียวกัน
หันไปทางไหนคะ
หันไปทางหน้าต่างบานเล็กๆ บานเดียวในห้องใต้หลังคานั้น ซึ่งหน้าต่างบานนั้นมันถูกตอกปิดตายไว้ครับ
เหมือนพวกเขากำลังมองหาทางออก หรือรอคอยอิสรภาพที่ไม่เคยมาถึงอย่างนั้นหรอคะ
อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ครับ มันเป็นภาพที่เศร้าสลดมาก บวกกับหลักฐานอื่น ๆ ที่เจอในห้องนั้นอีก ทั้งบัตรประชาชนเก่าๆ สมุดบันทึกส่วนตัวเล็ก ๆ ที่น่าจะเป็นของผู้ตาย ทำให้ระบุตัวตนได้หลายคนเลย
มันชัดเจนเลยนะคะว่า คนเหล่านี้คือใคร แล้วทำไมถึงมาลงเอยอยู่ที่นี่
ครับ แต่พอหลักฐานทุกอย่างถูกนำออกมา บรรยากาศในห้องใต้หลังคามันก็เปลี่ยนไปครับ
เปลี่ยนไปยังไงคะ
จากที่เคยรู้สึกอึดอัด น่ากลัว มันกลับกลายเป็นความเงียบสงบแบบแปลกๆ เหมือนกับว่าวิญญาณเหล่านั้นกำลังรอคอยการตัดสินใจ หรือการปลดปล่อยอย่างใจจดใจจ่อ
เหมือนภารกิจใกล้จะสำเร็จแล้ว
ครับ แล้วสารวัตรธารินก็เจอสมุดบันทึกเล่มเล็ก ๆ ของป้านวลตกอยู่ในนั้นด้วย เปิดไปหน้าสุดท้ายมีข้อความเขียนด้วยลายมือสั่นๆ
เขียนว่าอะไรคะ
เขียนว่า ฉันเหงาเหลือเกิน ฉันไม่อยากให้พวกเขาทิ้งฉันไปอีกแล้ว ฉันรักพวกเขา แต่พวกเขาไม่รักฉัน เขาอยากเป็นอิสระ
โอ้โห นี่มันเหมือนเป็นคำสารภาพที่ไขปมทุกอย่างเลยนะคะ
ใช่ครับ ข้อความสั้นๆ แต่มันสรุปโศกนาฏกรรมทั้งหมด แรงจูงใจมันไม่ใช่ความโหดเหี้ยมเลย แต่เป็นความเหงาที่มันบิดเบี้ยวไปจนน่ากลัว
การสอบสวนป้านวลหลังจากนั้นก็คงยืนยันเรื่องนี้สินะคะ
ครับ ตอนสอบสวน ป้านูนก็ร้องไห้ตลอด เล่าว่าโครงกระดูกพวกนั้นคือ คนที่ฉันคิดถึง คนที่เคยผูกพันแล้วจากไป ทั้งลูกชาย สามี หรืออาจจะคนอื่น ๆ ที่เธอผูกพันด้วยในแต่ละช่วงชีวิต
แล้วเธอทำยังไงให้พวกเขามาอยู่กับเธอได้คะ
เธอไม่ได้ลงมือฆ่าโดยตรงนะครับ แต่ใช้วิธีเอ่อล่อลวงคนจรจัดหรือคนที่ดูสิ้นหวัง ให้เข้ามาในบ้าน อาจจะให้ข้าวกินที่พักพิง พอเหยื่อตายใจ ก็แอบผสมยานอนหลับชนิดรุนแรงมากๆ ลงในอาหารหรือน้ำให้กิน จนสลบไป
แล้วก็ปล่อยให้
ครับ ปล่อยให้อยู่ในบ้านแบบนั้นไม่ได้ให้ข้าวให้น้ำจนส่วนใหญ่ก็เสียชีวิตไปเองเพราะขาดสารอาหาร หรือบางคนอาจจะป่วยตายไป
แล้วเธอก็เก็บกระดูกไว้
ใช่ครับ พอร่างกายเริ่มเน่าเปื่อย เธอก็จะจัดการชำแหละแล้วเก็บกระดูกไว้ เพราะเธอเชื่อว่ากระดูกเป็นส่วนเดียวที่จะไม่เน่าสลาย และจะอยู่กับเธอได้ตลอดไป
เป็นความคิดที่น่าเศร้าแล้วก็น่ากลัวในเวลาเดียวกันนะคะ แล้วทำไมต้องมัดไว้แน่นหนาขนาดนั้น
ป้านวลให้เหตุผลว่า ฉันกลัว กลัวว่าถ้าฉันไม่ผูกเขาเข้าไว้ วิญญาณของพวกเขาจะหนีฉันไป ฉันอยากให้พวกเขาอยู่เป็นเพื่อนฉันตลอดไป
แล้วที่ว่าพวกเขาพยายามจะไปกรีดร้องล่ะคะ
เธอบอกว่า พวกเขาพยายามจะไป พวกเขากรีดร้องตอนกลางคืน ฉันได้ยิน ฉันเลยต้องผูกเขาไว้แน่น ๆ ไม่ให้หนีไปได้
งั้นเสียงครวญครางที่ได้ยินมาตลอดก็คือ เสียงร่ำไห้ของวิญญาณที่ปรารถนาอิสรภาพจริง ๆ สินะคะ ไม่ใช่เสียงผีร้ายอาฆาตแค้น
ถูกต้องเลยครับ นี่แหละคือหัวใจของเรื่องทั้งหมด ความโดดเดี่ยวที่มันกัดกินใจ สามารถผลักดันให้คนธรรมดาคนหนึ่งสร้างเรื่องสยองขวัญแบบนี้ขึ้นมาได้
โดยที่ไม่ได้มีเจตนาฆ่าตั้งแต่แรก แต่เป็นการจองจำทั้งร่างกายและวิญญาณ เพื่อหนีความกลัวที่จะต้องอยู่คนเดียว มันเป็นโศกนาฏกรรมที่ซับซ้อนแล้วก็น่าหดหู่มากๆเลยค่ะ
ถึงแม้ว่าป้านวลจะถูกจับไปดำเนินคดีแล้ว แต่เรื่องแปลกๆในบ้านหลังนั้นมันก็ยังไม่จบนะครับ
อ้าวยังมีเองเหรอคะ
ครับ เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปเก็บกู้โครงกระดูก ก็เจอเรื่องแปลกๆเหมือนกัน ทั้งข้าวของตกลงเองบ้าง ไฟในบ้านกระพริบเองบ้าง
เหมือนวิญญาณยังอยู่งั้นเหรอคะ
แล้วไอ้เมฆช่างประปาคนเดิมนะครับ เขาก็เล่าให้สารวัตรธารินฟังว่า เดี๋ยวนี้เสียงครวญครางที่เคยได้ยินตอนกลางคืน มันเบาลงไปมากแล้ว เหมือนเหมือนพวกเขารู้แล้วว่ากำลังจะได้รับความช่วยเหลือ
อืม เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ แต่ที่ชัดเจนที่สุดน่าจะเป็นความฝันของจ่าชมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จาชมฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุดเก่าๆคนหนึ่งมาก้มลงกราบแล้วก็ยิ้มให้แบบโล่งออกมากๆ แล้วก็ชี้นิ้วไปที่รูปถ่ายของห้องใต้หลังคาที่ตำรวจถ่ายเก็บไว้
เหมือนเป็นการขอบคุณแล้วก็อาจจะบอกใบ้ว่ายังมีอะไรต้องทำอีก เพื่อการปลดปล่อยที่สมบูรณ์
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ เพราะความฝันนี้ทำให้สารวัตรทางทินตัดสินใจกลับไปที่บ้านหลังนั้นเป็นครั้งสุดท้าย
กลับไปทำไมคะ
ชวนไอ้เมฆไปด้วยครับ คราวนี้ไอ้เมฆกล้าขึ้นเยอะแล้ว กะว่าจะไปช่วยดูโครงสร้างบ้าน หรือหาอะไรเพิ่มเติม แต่พอเข้าไปเท่านั้นแหละ เมฆก็รู้สึกแปลกๆ
รู้สึกยังไงคะ
เขาบอกว่าเหมือนมีแรงผลักเบาๆ แต่รู้สึกได้ ดันหลังให้เขาเดินตรงไปที่ห้องครัว แล้วก็ไปหยุดอยู่หน้าเตาถ่านเก่าๆอันเดิม
เตาถ่านอันนั้น
ครับ แล้วไฟฉายในมือเมฆก็เริ่มกระพริบถี่ๆแรงๆ เหมือนชี้เป้าไปที่เตานั่น
แล้วเจออะไรไหมคะ
เมฆก็เลยลองรื้อๆคุยๆดูในเตาถ่านนั้นครับ ปรากฏว่าไปเจอเศษกระดาษม้วนเล็กๆ ซ่อนอยู่ตรงก้นหม้อดินเก่าๆใบหนึ่งที่วางอยู่บนเตา
กระดาษ กระดาษอะไรคะ
ยันแผ่นนั้นด้วย
ยันสะกดวิญญาณ เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ใช้กักขังพวกเขาไว้จริงๆ นอกเหนือจากการผูกมัดร่างกายเหรอคะ
เมฆกับสารวัตรธารินก็คิดแบบนั้นเลยครับ วันนี้ต้องเป็นยันสะกดวิญญาณแน่ๆ
แล้วพอเจอยันเกิดอะไรขึ้นคะ
สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดเกิดขึ้นทันทีเลยครับ วินาทีที่เมฆหยิบยันแผ่นนั้นออกจากหม้อดิน กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงที่มันคละคลุ้งอยู่ในบ้านมาตลอด ก็หายไปทันทีเลยครับ
หายไปเลยเหรอคะ
ครับ หายไปแบบฉับพลัน แล้วแทนที่ด้วยกลิ่นหอมจางๆ เหมือนกลิ่นดอกไม้ โชยมาจากทางห้องใต้หลังคาแทน
โอ้โห เหมือนการปลดปล่อยพันธนาการทางวิญญาณที่แท้จริงเลยนะคะ พอยันถูกนำออกมากลิ่นร้ายก็หายไป กลิ่นหอมของการปลดปล่อยก็เข้ามาแทน
ใช่เลยครับ การค้นพบยันนี้เหมือนเป็นจุดคลี่คลายสุดท้ายจริงๆ มันอธิบายได้เลยว่าทำไมวิญญาณถึงยังอยู่ ถึงยังส่งสัญญาณ ทั้งๆที่ป้านวลถูกจับไปแล้ว ก็เพราะพวกเขายังถูกสะกดไว้อยู่นี่เอง
จนกระทั่งเครื่องพันธนาการชิ้นสุดท้ายนี้ถูกทำลายไป
ครับ หลังจากนั้นสารวัตรธารินก็ไม่รอช้า ประสานงานกับทางวัดเกาะจัดพิธีขอขมา แล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลครั้งใหญ่ที่ริมคลองนั่นแหละครับ แล้วก็นำโครงกระดูกทั้งหมดมาประกอบพิธีฌาปนกิจอย่างถูกต้องตามหลักศาสนา ให้เกียรติพวกเขาเป็นครั้งสุดท้าย
เป็นการส่งดวงวิญญาณอย่างสมบูรณ์นะคะ
ใช่ครับ มีเรื่องเล่าจากตอนเผาด้วยนะครับ สารวัตรธารินเล่าว่า ตอนที่เปลวไฟกำลังลุกไหม้ลงศพ เขาเห็นกลุ่มควันสีขาวจำนวนมาก ลอยวนขึ้นไปบนท้องฟ้า มีลักษณะเหมือน เหมือนการเต้นรำด้วยความปิติยินดี ก่อนที่ควันทั้งหมดจะค่อยๆ จางหายไปในอากาศ
เหมือนเป็นภาพของการเฉลิมฉลองอิสรภาพครั้งสุดท้ายนะคะ แล้วป้านวลล่ะคะ ได้มาร่วมพิธีด้วยไหม
มาครับ ตำรวจอนุญาตให้มาร่วมสังเกตการณ์อยู่ห่างๆ ตอนที่เห็นเปลวไฟเห็นควัน ป้านวลก็เริ่มร้องไห้ออกมาครับ
ร้องไห้แบบไหนคะ เสียใจหรือว่า
ไม่ใช่เสียใจแบบอาลัยอาวรณ์นะครับ แต่เป็นน้ำตาของความสำนึกผิด แล้วก็โล่งใจมากๆ พึมพำออกมาเบาๆว่า ไปแล้ว พวกเขาไปดีแล้ว พวกเขาเป็นอิสระแล้ว ขอบคุณนะ พวกเขาจะได้ไม่เหงาอีกต่อไปแล้ว
ในที่สุดเธอก็ยอมรับและปล่อยวางได้จริงๆสักทีนะคะ
ครับ มันคือบทสรุปที่สมบูรณ์ที่สุดที่สารวัตรธารินต้องการเห็น คือการปลดปล่อยจริงๆ ปลดปล่อยทั้งวิญญาณที่ทุกข์ทรมาน และปลดปล่อยผู้ที่กักขังพวกเขาไว้ด้วยความเหงาและความเข้าใจผิดๆ
ภารกิจของสารวัตรธารินสำเร็จลุล่วงจริงๆค่ะ ไม่ใช่แค่ปิดคดี แต่เป็นการเยียวยาบาดแผลของทุกฝ่าย
เรื่องราวหลังจากนั้นก็คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นตามลำดับนะครับ ป้านวลก็ได้รับการประเมินทางจิต ซึ่งพบว่าป่วยจากสภาวะโดดเดี่ยวเรื้อรังจริงๆ ไม่ได้มีเจตนาฆ่าโดยตรงแต่แรก ก็เลยไม่ต้องรับโทษหนัก แต่เข้ารับการบำบัดรักษาแทน
ก็ถือเป็นทางออกที่เหมาะสมนะคะ
ครับ แล้วเธอก็ตัดสินใจบริจาคที่ดินพร้อมบ้านร้างหลังนั้นให้กับวัดเกาะไปเลย
แล้วตัวป้านวลเองล่ะคะ
จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของป้านวลคือการยอมรับความจริง ยอมรับความเหงาของตัวเอง แล้วก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่เธอปฏิเสธมาตลอดชีวิต
คืออะไรคะ
คือการย้ายไปอยู่ที่บ้านพักคนชราครับ
อ๋อ ที่ที่เธอจะมีเพื่อนจริงๆสักที เป็นเพื่อนมนุษย์ ไม่ใช่โครงกระดูก
ใช่เลยครับ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริงของเธอ คำพูดสุดท้ายที่เธอพูดกับสารวัตรธารินก่อนจะขึ้นรถไปบ้านพักคนชรา เธอมองกลับไปที่บ้านเก่าหลังนั้น แล้วก็ยิ้มออกมา เป็นรอยยิ้มที่จริงใจครั้งแรกที่สารวัตรธารินเคยเห็น
เธอบอกว่าอะไรคะ
เธอบอกว่า ฉันจะไม่เหงาอีกแล้ว ที่นั่น ฉันจะมีเพื่อนที่เป็นมนุษย์จริง ๆ ขอบคุณนะสารวัตรที่ช่วยให้ฉันและครอบครัวของฉันได้เป็นอิสระ
คำว่าครอบครัวของฉันในที่นี้คงหมายถึงทั้งตัวเธอเองและเหล่าวิญญาณที่เธอเคยผูกมัดไว้ด้วยความเหงานั้นด้วยสินะคะ
ผมก็คิดแบบนั้นครับ เป็นคำพูดที่สรุปเรื่องราวทั้งหมดได้ดีจริง ๆ
ค่ะ ภาพสุดท้ายที่สารวัตรทารินมองป้านวลจากไป แล้วทุกอย่างในซอยวัดเกาะก็กลับสู่ความสงบ กลิ่นเหม็น เสียงครวญครางหายไปหมด เหลือแต่ความเงียบ มันเป็นการปิดฉากเรื่องราวที่น่าสะพรึงนี้ลงอย่างสมบูรณ์ แต่ก็ทิ้งแง่คิดไว้ให้เรามากมายเลยนะคะ เรื่องบ้านกระดูกริมคลองก็คงกลายเป็นตำนานบทหนึ่ง ที่สอนใจถึงพลังอันน่าสะพรึงของความเหงาที่ถูกทอดทิ้งไปอีกนาน
ครับ จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ สิ่งที่มันโดดเด่นมากๆเลยก็คือโศกนาฏกรรมครั้งเนี้ยมันไม่ได้เกิดจากความชั่วร้ายแบบตรงไปตรงมา หรือฆาตกรโรคจิตนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ต้นตอมันคือความรู้สึกที่ละเอียดอ่อนมากๆ คือความเหงา ความโดดเดี่ยวที่มันกัดกินใจคนคนหนึ่ง
จนนำไปสู่การกระทำที่พยายามจะยึดเหนี่ยวคนอื่นไว้กับตัว ไม่ว่าจะด้วยวิธีที่มันผิดปกติหรือน่าสะพรึงกลัวแค่ไหนก็ตาม เป็นการกักขังจริง ๆ ทั้งทางกายและก็ทางใจด้วย
เป็นบทเรียนที่เอ่อค่อนข้างหนักนะคะ มันทำให้เราเห็นภาพเลยว่า สภาวะทางจิตใจที่มันถูกทอดทิ้ง อ้างว้างเนี่ย มันสามารถบิดเบือนการรับรู้โลก ความสัมพันธ์กับคนอื่นไปได้มากขนาดไหน การกระทำของป้านวลแม้จะน่ากลัว แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเกิดจากความเจ็บปวดข้างในใจของเธอเอง
จริงครับ เรื่องนี้มันก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้เหมือนกันนะครับว่า บางทีเรื่องผีๆเรื่องสยองขวัญที่เราเคยได้ยิน หรือเคยกลัวกันเนี่ย เบื้องลึกเบื้องหลังจริง ๆ มันอาจจะเป็นเรื่องของความทุกข์ ความโดดเดี่ยวของใครบางคน ที่ไม่มีใครมองเห็น หรือไม่มีใครรับฟังก็ได้
นั่นเป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ บางทีคำถามที่เราอาจจะต้องนำกลับไปคิดต่อ ไม่ใช่แค่เรื่องว่า ผีมีจริงไหม หรือวิญญาณต้องการอะไร แต่อาจจะเป็นคำถามที่มันใกล้ตัวกว่านั้น ว่าในสังคมที่เราอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มีป้านวลซ่อนอยู่อีกกี่คนกันนะ คนที่กำลังต่อสู้กับความเหงาในใจเงียบๆคนเดียว แล้วเราในฐานะคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้าน ครอบครัว หรือคนในสังคม จะพอจะสังเกตเห็นสัญญาณ หรือจะรับฟังหรือจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือพวกเขาได้บ้างไหม ก่อนที่ความเงียบและความเหงานั้นมันจะนำไปสู่โศกนาฏกรรมในรูปแบบอื่น ๆ ที่เราอาจคาดไม่ถึง
เป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้คิดได้ดีจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้เวลาการสำรวจเรื่องราวจากบ้านกระดูกริมคลองซอยวัดเกาะก็คงหมดลงเท่านี้นะครับ หวังว่าการพูดคุยกันของเราในวันนี้จะให้ทั้งความรู้สึกอ่าขนลุกนิด ๆ แล้วก็ได้มุมมองแง่คิดบางอย่างกลับไปนะครับ
ค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ
ครับ แล้วกลับมาพบกับเรื่องราวเจาะลึกแบบนี้กันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบเรื่องเล่าที่เรานำมาฝากในวันนี้ ฝากช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดเรื่องเล่าสุดสยองขวัญแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ